ครับกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับนี่คืออัปเดตอาการนะครับของน้องนะครับผม เมื่อวานเราก็เออพักน้องหนึ่งวันนะครับผมแต่วันนี้ก็เราก็ฟันต้นไม้นะครับเตารางนะครับผม เราก็หา เอ่อต้นอะไรต้นโพนะครับผมไม่ได้นะครับไปขอวัดท่านท่านไม่ให้ตัดนะครับผม <laughs> เจ้าริมทางด่วนก็ยังไม่ได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเอ่อตำรวจจะจับเอานะครับผม นะครับนี่คืออัปเดตให้ดูนะครับอาการของน้องก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมดวงดาวของเราก็ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับแม่ควานเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้นะครับผมคงลำบากหรือเปล่าแล้วก็นะครับผมนะ ผมอยู่ทางนี้นะครับผมเลย นะครับก็เป็นห่วงแม่ควานอยู่นะครับผมถ้ามีดวงวาสนาดีนะครับกำไลทองนะครับก็คงจะได้ไปอยู่กับดวงดาวนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับนี่คือการอัปเดตนะครับให้ดูนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับน้องทานสดชื่นแล้วเราทำงานนะครับ วันนี้ลูกค้าของเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ